ยุพากำลังทำขนมเคฟอยู่ครับผม บรรยากาศมุมสูง ตลาด หน้าร้าน หน้าร้านอยู่ประมาณนี้นะครับผม แม่ค้าสองคน กำลังขมักเขม้นนะ คิ้วขึ้นหน้าผากแล้ว หน้าร้านอยู่ประมาณนี้ครับผมนี่หน้าร้านเรา ขายอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับผม หน้าร้านเราอยู่ประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศ แวะมาชมได้นะครับผม จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่เคฟ โอเคครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม